ครูไทยประทะ
ครูฝรั่ง
ครูไทยตอนสอนภาษาอังกฤษ วันนี้ครูพี่ยุทธจะมาสอนภาษาอังกฤษนะนักเรียนนะ นี่ เอาตัวตุ๊กตุนพวกนี้ก็ได้เดี๋ยวครูจะบอกว่ามันแปลว่าอะไรนะลูกพูดพร้อมกันนะนักเรียน Lion
Lion
นี่นี่นี่มานี่นี่นี่ นี่ Monkey
Monkey
อันนี้ลูก Snake
Snake เฮ้ยเดี๋ยวก่อนครูพิยุทธแล้วตัวนี้มันตัวอะไรเหรอคะ
แรดไงลูกแรดไง
แล้วตัวนี้ล่ะคะครูพิยุทธ
Bird ไง bird
มันเป็น bird หนูก็รู้อยู่ค่ะแต่ว่ามันสายพันธุ์อะไรคะเนี่ย
ครูไม่รู้สายพันธุ์อะไรครูจะไปรู้ได้ไง มานี่ดีกว่า มาเรียน elephant lion ดีกว่าลูก มา
เฮ้ยครูพิยุทธเนี่ยไม่มีความรู้ยังจะมาสอนนักเรียนอีกนะ
ครูฝรั่งตอนสอนภาษาอังกฤษ
This is a lion.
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 No, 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 no. Come here. I show you. This is an elephant.
Elephant.
Oh, not good. What Elephant.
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 Oh, no, no, no. ช้าง
ครูไทยตอนมาสาย
เมื่อไหร่ครูพิยุทธจะเข้าคาบสอนเนี่ยนี่มันกี่นาทีแล้วแชมป์
ก็ผ่านไป4 นาทีแล้วอ่ะ
เฮ้ยครูพิยุทธเนี่ยมาสอนใส่อีกแล้วเซ็งจริงๆเลย
เอานักเรียนขอโทษนะที่ครูมาสายนะ นี่ก็เลยเวลาสอนของครูแล้ว วันนี้ครูปล่อยไปเลยก็แล้วกันนะไปหากินข้าวนะนักเรียนนะงั้นวันนี้ครูปล่อยไปเลย นะ เดี๋ยวครูไปทำธุระก่อน ไปครูไปแล้ว
โอ้ไม่ได้เรียนอีกแล้วอ่ะทำไมไม่แจ้งเราก่อนเนี่ยครู
ครูฝรั่งตอนมาสาย
กี่โมงแล้วนักเรียน late student too late today.
ขอโทษค่ะครูปีเตอร์พวกหนูมาสายอ่ะ
Sorry sorry teacher.
You come too late today. You no become 1.0 point.
แปลว่าอะไรเหรอปิ่นมุกประโยค
ครูปีเตอร์บอกว่าวันเนี้ยพวกเราได้0 คะแนนฮะ
Student, sit down please. Lesson 1.
ครูไทยตอนนักเรียนขับรถซิ่ง เอายศ
ฮะครูพิยุทธ
อะไรเนี่ยฮะเธอขับรถแบบนี้ในโรงเรียนได้ยังไงเด็กชายแชมป์ ฮะ รู้ไหมมันเสียงดังเพื่อนกำลังเรียนกำลังสอบอยู่ตอนนี้เนี่ย
มันไม่ดังสักหน่อยดิครับครูพิยุทธ
ไม่ดังอย่างนั้นเหรองั้นเธอมานี่
ครูพิยุทธผมหลง
เข้าใกล้อีกเข้าใกล้อีก
ไม่ครูพิยุทธ
ครูฝรั่งตอนนักเรียนขับรถสิง
Stop, Champ.
ครูปีเตอร์
Champ, you must drive slowly in school. Not เร็วๆช้าช้า
อ้าวผมก็ข่าวช้าแล้วนะครูปีเตอร์
Champ, stop motorbike here.
ตรงนี้เหรอครับครูปีเตอร์
Yes, here.
ไม่น่าขับมาทางนี้เลย
Go back in your classroom.
ครับครูปีเตอร์
ครูไทยประทะ
ครูฝรั่ง
ครูไทย เวลาช่วยนักเรียนโดนดุ
พวกเธอ การเรียนก็ไม่ได้เรื่อง ส่งงานก็ช้า เด็กชายแชมป์เอาแต่ขับมอเตอร์ไซค์แว้นไปแว้นมา ดาริกาวิกันดาเล่นโทรศัพท์ตลอดเลยครูเห็นนะ
ครูทิพวรรณอย่าดุด่านักเรียนเลยค่ะ เสียงดังไปจนถึงห้องธุรการ เดี๋ยวผอ.จะด่าเอานะคะ
ผอ.ก็ช่างผอ.ไม่ใช่พ่อของฉันนะผอ.ไม่ใช่พ่อของฉันนะ ถ้านักเรียนไม่ทำผิด ฉันจะด่าพวกเขาไหม เพราะฉันอยากให้พวกเขาได้ดี เด็กนักเรียนพวกนี้ พูดยาก ต้องด่า แล้วอย่างครูน่ะ เป็นครูใหม่ ตัวคนเดียว ครูน่ะสอนเด็กพวกนี้เอาไม่อยู่หรอก ต้องแบบฉันนี่ทำให้เด็กมันกลัวบ้าง
ค่ะครูทิพวรรณ
เฮ้ยครูพี่ยุง
กลับมาช่วยพวกเราด้วย
อะไร เรื่องของพวกเธอยังไม่จบแค่นี้ เทอมนี้พวกเธอต้องให้ได้เกรดสี่
ครูฝรั่งเวลาช่วยนักเรียนโดนดุ
ดาริกาวิการดา การบ้านเธอยังไม่ได้ส่งครูเลยนะ ยังมาเดินลอยหน้าลอยตาได้ยังไง คะแนนของครูครูก็จะไม่ให้ผ่าน และคะแนนจิตวิสัยครูก็จะไม่ให้ผ่านด้วย พวกเธอ แย่จริงๆ
Stop, stop ครูทิพวรรณ
อะไรครูปีเตอร์ what
ครูทิพวรรณ you พูดแบบนี้ ไม่ได้ นักเรียนเสียใจ You old style teacher. You แก่แล้ว You แก่แล้ว
ครูปีเตอร์ คุณหาว่าฉันแก่เหรอ
Go home, grandma.
บ้าจริง
Bye bye, grandma.
ครูไทยตอนพานักเรียนแก้เบื่อ
เฮ้ยครูประชุมทั้งวันเลย น่าเบื่อจัง
จะมีครูคนไหนมาเล่นกับเราไหมนะ
อ้าวนักเรียน นั่งเบื่อเบื่อกันเหรอลูก อ่ะ งั้นเอาอย่างนี้ มาเล่นเกมกับครูไหม เล่นได้4 คน ชื่อเกมว่าควายดำสตอรี่
โห เกมนี้พวกหนูก็เล่น เกม Turn-based RPG ต่อสู้กันสนุกมาก
จะเล่นแบบเดียว แบบคู่ แบบทีม ก็สนุกสุดยอด
ใช่แล้วลูก มา เดี๋ยวครูเล่นด้วย
โอ้ไปเลยไปเลยอ้าวควายดำตัวนั้นน่ะใช้ skill สิ
เฮ้ย อติแชมป์ยังไม่พร้อมเลย
อ้าวพวกเธอเล่นอะไรกันเนี่ย
ก็ตอนนี้พวกเรากำลังเล่นเกมควายดำสตอรี่ไงคะสามารถโหลดได้ที่นาลุงเคนค่ะ
โอ้น่าเล่นจัง
ควายดำสตอรี่
โหลดเลย
ครูฝรั่งตอนพานักเรียนแก้เบื่อ
วันนี้เบื่อจังเลยไม่มีอะไรทำเลยอ่ะ ใช่วันนี้ครูก็ประชุมทั้งวันเลย
จะมีครูคนไหนบ้างเล่นกับเราไหมนะ
Hello students, you know happy?
ว้าวเตะฟุตบอล
Hey, hey, hey. Good team.
ครูไทยเวลาปลอบใจนักเรียน
ครูที่ประวันด่าเก่งจริง
ๆอ้าวแชมป์เป็นอะไรลูก
ครูที่ประวันด่าผมอีกแล้วครับและด่าเฉพาะผมด้วย
ที่ครูทิพวรรณด่าแต่หนูน่ะเพราะครูทิพวรรณให้ความสำคัญกับหนูไงลูกอยากให้หนูเป็นเด็กที่ตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีและเชื่อฟังคำสอนของครูเชื่อฟังครูทิพวรรณไว้เถอะนะลูกถึงครูแกจะแก่จะเหี่ยวแต่ก็เหี่ยวอย่างมีคุณภาพแก่อย่างมีประสบการณ์สามารถทำให้หนูเป็นคนดีได้นะ
ครับครูพิกยุงผมจะเชื่อครูทิพวรรณ
ครูฝรั่งเวลาปลอบใจนักเรียน
เธอนี่มันแย่จริงๆสอบไม่ได้ครึ่งหนึ่งของคะแนนเลยถ้าเธอยังเป็นแบบนี้เธอต้องเรียนซ้ำชั้นนะเด็กชายแชมป์เข้าใจไหม
เข้าใจครับครูทิพวรรณ ครูทิพวรรณด่าผมทำไม ผมตั้งใจเรียนอยู่
Champ, what happened? Why you so sad?
ครูทิพวรรณด่าผม She speak me not good.
Oh, one old teacher. No think too much, Champ. Champ, you a good boy. You're very clever. You can make a lot. You can play football. You can go Thai boxing. Very good.
ครูปีเตอร์
Long high time, my champ.
ผมไม่เข้าใจที่ครูพูด
ครูไทยปะทะ
ครูฝรั่ง
ครูไทยเวลาทักทายยามเช้า
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีจ้านักเรียนเป็นไงบ้างวันนี้
วันนี้พวกหนูทำการบ้านมาแล้วค่ะเดี๋ยวพวกหนูจะส่งให้ครูในคาบนะคะ
จ้าจ้าดีแล้วดีแล้วตั้งใจเรียนอ่ะดีๆแล้วไปขึ้นชั้นเรียนได้แล้วลูก
ครูฝรั่งเวลาทักทายยามเช้า
สวัสดีครับครูปีเตอร์
Good morning. Where you want go? You finish your homework already? I want to see today. You must do your homework.
Homework homework อีหยังวะจ๊ะ
Yesterday I speak you must homework and today I want see.
ผมไม่อยู่ครับครูปีเตอร์
ไม่เข้าใจอะไร
ครูไทยเวลาแบ่งของกินให้นักเรียน
โอ้ยวันนี้ได้กินส้มตำคนเดียวโอ้ยน่าอร่อยจัง เอ้าเด็กชายแชมป์อะไรลูก
หูครูทิพวรรณกินอะไรครับขอแชมป์กินด้วยได้ไหมครับ
อ๋อจะกินส้มตำกับครูเหรอลูกมากินสิลูก เอาเดี๋ยวก่อนแชมป์ไปเรียกเพื่อนๆมากินด้วยสิ พอแล้ว
ครูฝรั่งเวลาแบ่งของกินนักเรียน
Oh yeah, my hamburger. <laughs>
น่าอร่อยจัง
It's my hamburger.
I'm hungry. I want to eat hamburger, please.
Okay, champ, for you. Cheers, champ.
ครูไทยเวลานักเรียนเอาของเล่นมาแกล้งเพื่อน
หยุดนะเด็กชายแชมป์ถือของเล่นมาไล่ตีกันทำไม
ก็แค่ของเล่นนะครับครูทิพวรรณ
และถ้ามันโดนหัวเพื่อนแตกเธอจะว่ายังไงเธอรับผิดชอบไหวไหมเด็กชายแชมป์ครูจะโยนมันทิ้งเลยนะ
ครูทิพวรรณพังเลย
นั่นแหละโทษฐานที่เธอเอาของเล่นมาเล่นที่โรงเรียน
ครูฝรั่งเวลานักเรียนเอาของเล่นมาแกล้งเพื่อนนะนายจ้า
ปิ่นมุกใบหยกเธอเสร็จแน่ด้วยดาบของฉัน อย่า เฮ้ย
เฮ้ยแชมป์
จะไปไหน
Champ, stop, stop. ไม่ได้ Don't take your toy in school.
แต่ผมอยากเล่นของเล่นไงครับครูปีเตอร์
You can play, but not fight student.
ครับผมจะไม่แกล้งเพื่อนอีกแล้วครับงั้นผมขอด่าคืน
ดื่มเหล้ามันขมมาดื่มนมกันดีกว่า ต่อให้จะเสียน้ำตาแต่ร่างกายเรามันต้องดีก่อนดื่มเหล้ามันขมมันไม่ดีหรอกน้องๆปิดไฟแล้วดื่มนมนอนรับรอง